โปรแกรมที่ 1 ฟาร์มนกเขา เคียงคู่ เขาคูรัก ฟาร์มเลี้ยงนกเขาสวยงามหลากหลายสายพันธุ์ ได้แก่ นกเขาใหญ่สีหม้อใหม่ หม้อใหม่ด่าง หลังเกล็ด เกล็ดแก้ว สีทอง นกเขาเผือก นกเขาแขก นกกุด นอกจากนี้ยังมีไก่ป่าที่นักท่องเที่ยวสามารถเก็บไข่นำไปประกอบอาหารได้อีกด้วย โปรแกรมที่ 2 โคกหนองนาโมเดล น้อมใจภักดิ์ตามรอยพ่อ พื้นที่ต้นแบบการบริหารจัดการพื้นที่ ซึ่งเหมาะกับการเกษตร เป็นการผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้าน ที่อยู่อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่ มีการปลูกพืช ผักสวนครัว ไม้ยืนต้น และเลี้ยงปลา นักท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้ เที่ยวชม และเก็บผลผลิต เช่น ผักสวนครัว และผลไม้ตามฤดูกาล โปรแกรมที่ 3 หนองตาเหลี่ยม โบราณเล่ากล่าวไว้พอ จุดประวัติศาสตร์ที่มาของหมู่บ้านหนองกาหลง เดิมเป็นชื่อหนองน้ำที่เขาเรียกกันว่าหนองตาเหลี่ยม เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติแห่งเดียวของชุมชนในอดีต เล่าสืบต่อกันมาว่า น้ำไม่เคยแห้ง เป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคของชุมชน อีกทั้งนกที่จับปลาเป็นอาหาร นกกาเหล่านี้จะส่งเสียงร้องและบินวนรอบหนองจนค่ำ ชาวบ้านจึงมักเรียกหนองน้ำแห่งนี้ว่า หนองกาหลง และใช้เป็นชื่อหมู่บ้านตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โปรแกรมที่ 4 ศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์รวมพอเพียงกายใจ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่ต้องการศึกษาด้านการเกษตร โดยเฉพาะเรื่องการปลูกข้าวแบบไม่ใช้สารเคมี และการผลิตสารชีวพันธุ์ เพื่อลดต้นทุนการผลิต มีผู้เชี่ยวชาญถ่ายทอดความรู้ในด้านการเลี้ยงกระบือ มีกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้มากมาย เช่น การแปรรูปสมุนไพร การตำน้ำพริกแกง การทำปลาส้ม อาหารพื้นบ้าน สูตรเฉพาะบ้านหนองกาหลง ที่นักท่องเที่ยวสามารถลงมือทำอาหารได้ด้วยตัวเอง โปรแกรมที่ 5 ฟาร์มควาย นามเลื่องลือ กระบือไทย ชมกระบืองามบ้านหนองกาหลง ซึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจของจังหวัดอุทัยธานี มีกลุ่มกระบืองามที่เกิดจากประชาชนในหมู่บ้านรวมกลุ่มกัน สร้างอาชีพเสริมรายได้ จากการขายสายพันธุ์ลูกกระบือ โดยผู้เลี้ยงแต่ละรายจะมีพื้นที่ปล่อยเลี้ยงกระบือหลายแห่งทำให้มีเส้นทางที่กระบือผ่าน สามารถทำเป็นจุดชมกระบือได้ โปรแกรมที่ 6 ลำห้วยขุนแก้ว ขุนแก้ว สายธารา แหล่งน้ำสำคัญของคนในหมู่บ้านมาอย่างยาวนาน มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ปัจจุบันถูกพัฒนาปรับปรุงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ และเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีของชาวบ้านในตำบลหลุมเข้า ซึ่งบรรยากาศสวยงาม อากาศบริสุทธิ์ เหมาะแก่การท่องเที่ยว หรือพักผ่อนหย่อนใจ โปรแกรมที่ 7 วัดหนองกาหลง น้อมศรัทธาหนองกาหลง ศูนย์รวมใจของคนในหมู่บ้าน ภายในโบสถ์เปิดให้ชมพระประธาน คือพระพุทธโคดมศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งแกะสลักจากหินแม่น้ำโขงทั้งก้อน สันนิษฐานว่ามีอายุไม่ต่ำกว่า 1,000 ปี โดยช่างที่มีความเชี่ยวชาญ ใช้เวลาแกะสลักนานนับปี เป็นหินสีดำเทา มีความงดงาม ลักษณะคล้ายพระแก้วมรกต ข้างโบสถ์มีการสร้างพระพุทธองค์ใหญ่สีขาว ชื่อว่าพระพุทธชัยมงคล นักท่องเที่ยวสามารถกราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลในการใช้ชีวิต โปรแกรมที่ 8 สำนักสงฆ์มเหยง มเหยงจโลมจิต วัดมเหยง สันนิษฐานว่าเป็นลักษณะของเมืองเก่า เป็นสถานที่ตั้งพักแรมของกองทัพสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยการนำของเจ้าเมืองสิงหบดี มีหลวงพ่อมีบุญ เป็นเจ้าอาวาสในสมัยนั้น ภายในวัดมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เป็นบ่อน้ำที่ชาวบ้านใช้อุปโภคบริโภคของคนทั้งหมู่บ้าน โดยระดับน้ำในบ่อไม่เคยลดลงแม้แต่เป็นฤดูแล้ง ผู้ที่สนใจธรรมะหรือความสงบในจิตใจ สามารถมาปฏิบัติธรรม เดินจงกรม นั่งสมาธิ วิปัสสนากรรมฐาน ถือศีลแปด บวชเนกขัมมะภาวนา และสนทนาธรรม โปรแกรมที่ 9 จุดชมวิวต้นตาล เพลินพิศการ ตาลยืนต้น สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาติ ทุ่งนา และต้นตาลสูงลิ่วสวยๆ ปลูกเรียงกันอย่างโดดเด่น ท่ามกลางบรรยากาศยามเย็น ก่อนดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ถือเป็นสถานที่ที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว เหมาะสำหรับการถ่ายภาพ ปั่นจักรยาน และออกกำลังกายเป็นอย่างยิ่ง โปรแกรมที่ 10 ศูนย์สมุนไพร หอมสุคนสมุนไพร ศูนย์สมุนไพร ภายในศูนย์มีการปลูกสมุนไพรหลากหลายชนิด เช่น ขิง ข่า ตะไคร้ กระชายขาว สำหรับการบริโภค และบางส่วนนำมาใช้ประกอบการนวดสมุนไพรแผงโบราณ การทำลูกประคบ และน้ำสมุนไพรสปาเท้า การนวดเพื่อสุขภาพของศูนย์มีทั้งการนวดแผนไทย และการนวดน้ำมันอโรมาเพื่อการผ่อนคลาย เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเมื่อได้มาแล้วอยากกลับมาเยือนอีกครั้ง ร่วมสนับสนุนการท่องเที่ยวชุมชน สู่การบริหารจัดการชุมชนท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ กรมการพัฒนาชุมชน